ค่ะ
พี่แสงดาว กาดก็อย่าตกเหมือนกันนะ
ไม่ตกค่ะ
<laughs> ตำบลที่ตำบลชมพูนะฮะ กาดอย่าตกบอกพี่น้องชาวตำบลชมพูแล้วก็รวมถึงพี่น้อง ประชาชนชาวไทยด้วยครับพี่แสงดาวครับช่วงนี้กาดห้ามตกครับเชิญครับ
คือเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดโควิดรอบที่3เนี่ยนะคะถือว่าเป็นระลอกที่หนักหนาสาหัสกับประเทศไทย
ครับ
ถ้าหากอยากให้ประเทศไทยเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะที่การระบาดของโควิดน้อยลงที่สุดหรือเป็นศูนย์นะคะ พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะต้องร่วมกันใช้มาตรการที่รัฐบาลเขาให้ใช้ในการป้องกันโควิดอย่างเข้มแข็งแล้วก็การไม่ตกโดยเฉพาะการสวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยออกจากบ้านหรืออยู่กับคนตั้งแต่2คนขึ้นไปก็ขอให้ใส่นะคะแล้วก็เว้นระยะห่างหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะแค่นี้โควิดก็ป้องกันได้นะคะแล้วก็เชิญชวนอีกอย่างหนึ่งคือวันเมื่อวานนี้วันที่1พฤษภา ตั้งแต่ที่1พฤษภารัฐบาลเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อายุ60ปีขึ้นไปแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ เป็นโรค เรื้อรัง7โรคนะคะลงทะเบียนจองวัคซีนป้องกันโควิดนะคะคือถ้าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยถ้าเราติดโควิดเนี่ยอาการที่หนักก็จะเป็นเบาอันนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นโควิดนะคะถ้าเกิดว่าฉีดวัคซีนแล้ว เป็นโควิดก็อาการจะน้อยลงจะไม่รุนแรงนะคะแล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ย ไม่ได้น่ากลัวหรือว่ามีผลข้างเคียงอย่างที่เป็นข่าวคือต้องบอกนะคะคือส่วนตัวเองแล้วก็เพิ่งไปฉีดมาทั้ง2ครั้งแล้วคือ2โดสแล้วเรียบร้อยแล้วไม่มีอาการข้างเคียงนะคะเพราะว่าถ้าจะไปฉีดเนี่ยเขาจะมีแบบประเมินว่าเราเป็น เช่นว่าเราป่วยเรื้อรังมา10วันหรือว่าก่อนออกโรงพยาบาลก่อนหลัง14วันเนี่ยเขาก็ไม่ให้ฉีดนะถ้าไม่ถึง14วันเขาก็ไม่ให้ฉีดแล้วก็ผู้ป่วยที่ป่วยอยู่แล้วก็คนเป็นโควิดคนที่คิดว่ากำลังจะท้องกำลังวางแผนจะมีลูกเขาก็ไม่ให้ฉีดนะคะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนทุกคนไปฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยการระบาดของประเทศไทยก็จะน้อยนะคะอันนั้นอยากให้เสพข่าวที่เป็นความจริงจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะคะอย่างวันนี้พี่น้องอสมของชุมชนศรีหมวดเกล้าก็ลงตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้วก็มาตรการที่รัฐบาลออกให้หนุนเสริมกับมาตรการจังหวัดก็ขอให้ใช้อย่างเข้มแข็งการไม่ตกนะคะแล้วก็การระบาดก็จะน้อยลงแต่ทุกวันนี้ความตระหนักในการป้องกันโควิดบางคนไม่คิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวและคิดว่าไม่ติด ที่มีการระบาดเป็นคลัสเตอร์หรือเป็นวงกว้างนี่เพราะว่าเราคิดว่าไม่ติดก็ติดนะคะแต่คนที่ไม่น่าจะติดก็กลายติดด้วยเพราะว่าคนในครอบครัวเป็นพื้นที่เสี่ยงมาแล้วคนที่ไม่ไปก็ต้องติดด้วยฉะนั้นมาตรการต่างๆที่รัฐออกมาเราควรใช้นะคะแล้วก็ใช้อย่างเข้มแข็งแล้วก็ใช้ตลอดไปนะคะ
ครับ ครับครับพี่แสงดาวครับมีคุณผู้ชมถามจากทางบ้านมานะฮะ ธรรมนูญโควิดเนี่ยมันเชื่อมโยงกับมิติเศรษฐกิจยังไงฮะบางคน พอเจอโควิดแล้วเนี่ยเศรษฐกิจล้มเหลว บางคนกลับจากกรุงเทพมาหรือว่าอยู่ในชุมชนไม่สามารถทำมาค้าขายได้เนี่ยธรรมนูญชุมชนตรงนี้เนี่ย มันจะไปช่วยอุดช่องโหว่หรือว่ามันจะเติมเต็มกันได้ยังไงฮะพี่แสงดาวมีคำตอบไหมฮะพี่แสงดาวครับ
คือของเรานะคะธรรมนูญโควิดของเราคือเรามี
ครับ
หมวดที่ช่วยเหลือกรณีคนที่ได้รับผลกระทบจาก โควิดเช่นตกงานนะคะเรามีการสอนการปลูกผักคือทำเป็นคลังอาหารของชุมชน
ครับ
ซึ่งก็ มันไม่ได้ทำยากอย่างชมรมอสมเองก็ทำเป็นสวนเกษตรสร้างสุขซึ่งพวกเราเองก็ไม่ได้มีความรู้ก็เรียนออนไลน์ก็ทำ คือส่วนหนึ่งก็คือมันช่วยเรื่องการค่าครองชีพเราถ้าเราปลูกผักที่มันปลูกในหลังบ้านเราได้ให้เป็นตู้อาหารหลังบ้านเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารเนี่ยเราจะลดน้อยลงแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านได้รับผลกระทบเช่นไม่มีอาหารหรือไม่มีข้าวอะไรเงี้ยเราสามารถประสานแจ้งที่อสมได้คือตรงเนี้ยการทำธรรมนูญโควิดเนี่ยมันมีทุกหมวดหมู่ที่ในช่วยคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ
ครับ
คือไม่ใช่แค่เรื่องอาหารการกินแต่เรื่องสุขภาพเนี่ยในธรรมนูญโควิดของบ้านเราเนี่ยของชุมชนศรีหมวดเกล้าเนี่ยยังตระหนักในการฟื้นฟูเรื่องภาวะสุขภาพให้คนที่ได้รับผลกระทบ จากภาวะ ที่โควิดระบาดเนี่ยกลับมามีสุขภาพและสุขภาพดีแล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขคือเราตระหนัก การระบาดโควิดเนี่ยเราไม่ได้ดูแลเรื่องแค่ว่าการคัดกรองอย่างเดียวแต่เรื่องสุขภาพจิตสุขภาพของประชาชนเราก็ต้องลงไปดูเรากลัวประชาชนที่เป็นวัยผู้สูงอายุเกิดภาวะซึมเศร้าเพราะลูกหลานไม่ได้กลับบ้านฉะนั้นพี่น้องอสมก็จะต้องลงเข้าประตูบ้านแล้วก็มีการทำประเมินสุขภาพซึ่งมัน ในธรรมนูญโควิดซึ่งระบุอยู่แล้วเราต้องดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน